เปิดตำนานตะกรุดไม้ครู หลวงปู่ภู วัดอินทรวิหาร ศักดิ์สิทธิ์เปี่ยมล้นด้วยอำนาจ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรามาเริ่มกันที่ธรรมะของหลวงพ่อพุทธทาส ที่กำลังเหมาะสมกับเรื่องต่างๆในบ้านเมืองเราตอนนี้ ท่านเคยสอนว่า ปัญหาบางอย่าง หรือมากกว่าครึ่งหนึ่งของปัญหาทั้งหมด แก้ไม่ได้ด้วยเงิน ต้องแก้ด้วยธรรมะ เพราะเป็นเรื่องทางจิตใจ ถ้าไม่ใช้ธรรมะ การแก้ปัญหาก็ไม่จบ เพราะแต่ละคนมีอัตตา ยึดถือตัวตน จิตใจจึงไม่มีการอภัย จิตใจไม่มีความเมตตาต่อกัน เปิดสนามพระด้วยขุนพลพระเครื่องแห่งเมืองขุนแผน พระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าแก่ กรูวัดศรีรัตนมหาธาตุ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ของเสี่ยวิชัยชัยเจริญองค์นี้ เป็นพระสภาพผ่านใช้ มีริ้วรอยสัมผัสทั้งหน้าหลัง แต่ก็บางเบาแค่ผิวเนื้อ องค์รวมยังดูงดงาม ด้วยพุทธศิลป์สมัยอู่ทอง ยุคต้น ทั้งฟอร์ม ทรงที่ตรงสเปค พิมพ์องค์พระที่งดงามตามมาตรฐาน อกผายไหลพึง พระพักตร์ปรากฏ พระเนตร พระนาสิก พระโอษฐ์ พระกัน แบบเดิมๆ เนื้อพระละเอียดแน่น อุดมด้วยมวลสารครบสูตร ผิวเนื้อมีคราบฝ้า ราดำ จับแน่นเข้าเนื้อ บอกอายุถึงยุคสมัย ด้านหลังมีลายนิ้วมือกดลึก บอกชัดความเป็นพระที่มีพระมหาเถระ ปิยทัสสีสร้างเอาไว้ คิดแล้วทึ่ง สมัยนั้นหลายร้อยปีมาแล้ว พระเครื่องยังไม่มีเรื่องของยี่ห้อ ไม่มีลิขสิทธิ์ที่จะยืนยันความเกี่ยวข้อง แต่พระผงสุพรรณทำสัญลักษณ์ไว้ เหมือนจะรู้ว่า อนาคตการผ่านไป อีกกี่ร้อยกี่พันปี คนจะรู้ได้ว่า ใครสร้าง เพราะลายนิ้วมือกดทับไว้ ต่อด้วยพระรอดพิมพ์กลาง กรูวัดมหาวัน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน หนึ่งในห้าพระพิมพ์มาตรฐานในตระกูลพระรอด พระพิมพ์นิยมอันดับหนึ่งของเมืองเหนือ ที่เรียงลำดับความสำคัญตามความนิยม จากพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก พิมพ์ต้อ และพิมพ์ตื้น องค์นี้เป็นพระพิมพ์กลาง สภาพสมบูรณ์ แท้ดูง่าย ผ่านการลอกคราบกรุอย่างเกลี้ยงเกลา ด้วยฝีมือช่างผู้รู้ รักษาพิมพ์เป็นอย่างดี เปิดเห็นเนื้อในที่ละเอียดนุ่มหนึบ แน่นแกร่ง พิมพ์องค์พระที่ล่ำสัน ซุ้มโผลึกชัด สีเนื้อนิยม ส้มอมพรายชมพู ค่าฝ้ารากุ ที่เหลืออยู่ในซอกส่วนลึก เป็นอีกจุดพิจารณาที่สำคัญ ยืนยันอายุความเก่า ที่ห้ามมองข้าม เพราะปัจจุบันพระแท้ หายาก ราคาสูงมาก ถ้าพลาด เสียทั้งเงิน ทั้งความรู้สึก และไม่ได้พึ่งพาพุทธคุณ เพราะไม่แน่ว่าจะผ่านการปลุกเสกมาหรือไม่ แต่องค์นี้ของเสี่ยดิวลำพูน ถึงแม้จะจ่ายแพง แต่วันนี้สบายใจ ได้ของดี วันหน้าก็ได้กำไร ไม่ต้องเป็นแบบเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย อีกรายเป็นพระบาง เนื้อเขียว เนื้อหินครก วัดกรุดอนแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ค้นพบครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตามคำสั่งทางการ ที่ให้เจ้าหน้าที่บ้านเมือง วัด ชาวบ้าน หาพระเครื่องของขลัง แจกจ่ายทหารที่จะออกรบศึก ลักษณะเป็นเนื้อดินเผา รูปทรงเล็บมือ ด้านหน้าองค์พระ เป็นพระนั่งปางมารวิชัย พุทธศิลป์แบบคุปตาของอินเดีย อยู่เหนือฐานบัวลูกแก้วสองชั้น ภายใต้ซุ้มปรกโพ ยี่สิบใบ องค์รวมดูคล้ายพระคง แต่พระกรซ้ายช่วงหักศอกจะยกเฉียง แตกต่างจากพระคงที่วางตรงเป็นมุมฉาก องค์พระดูชะลูด มีความบอบบางกว่า ทั้งพิมพ์องค์พระ เนื้อมวลสารที่จะเห็นชัดที่ด้านหลัง จะปาดเนื้อเรียบบาง ต่างจากพระคงที่อูมและหนา พระส่วนใหญ่ที่ค้นพบจากกรุนี้ มีสภาพสวยสมบูรณ์ สีเนื้อ น้ำตาลเหลืองส้ม และเขียวหินครก อย่างองค์นี้ ซึ่งปัจจุบันเป็นสีอินเทรนด์ ฮอตฮิต ติดลม นิยมสูงสุด ราคาสูงกว่าสีอื่นที่พบกันในสภาพเดียวกัน เป็นพระซื้อง่าย ขายคล่อง โดยเฉพาะองค์งามๆ ระดับแชมป์ สภาพเดิมๆอย่างองค์นี้ ของเสี่ยเอกชัย วิสาหพานิช มีใบสั่งรองรับไม่ขาดสาย อีกสำนัก เป็นสมเด็จเกศชัยโย พิมพ์หกชั้นอกตัน กรุวัดชัยโยวรวิหาร อำเภอชัยโย จังหวัดอ่างทอง น้องสุดท้องในสกุลพระสามสมเด็จ ของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ที่สร้างจากวัดระฆัง นำไปบรรจุไว้ ณ วัดชัยโย จังหวัดอ่างทอง ครั้งสมเด็จโต ท่านเดินทางไปสร้างพระประธาน เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้คุณตาและมารดา กาลเวลาล่วงเลยมาราวปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยหกสิบสี่ มีการปฏิสังขรณ์พระอุโบสถครั้งใหญ่ เกิดแรงสะเทือนจากการก่อสร้าง ทำให้พระประธานชำรุดพังทลายลงมา พร้อมภาพพิมพ์เนื้อผง รูปทรงสี่เหลี่ยม ตัดกรอบแบบกรอบกระจก พุทธศิลป์ในองค์นี้ เป็นพระแบบอกร่อง หูบายสี ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ เนื้อพระ เป็นผงพุทธคุณ ผสมมวลสารปูนเปลือกหอย สีเนื้อขาวอมเหลือง มีทั้งเนื้อแห้ง หนึบ นุ่ม แน่นแกร่ง แบบเนื้อกระดูก และเนื้อฉ่ำนวลแก่น้ำมัน ต่อมาเป็นตะกรุดไม้ครูของหลวงปู่ภู วัดอินทรวิหาร เป็นเครื่องรางระดับพรีเมียม ที่หลวงปู่ภู ท่านสร้างมอบเฉพาะบุคคลที่เห็นควร ซึ่งล้วนเป็นนาย นักปกครอง เจ้าของกิจการ เพราะตะกรุดไม้ครูนี้ มีอานุภาพสูงเด่น ด้านมหาอำนาจ เป็นเอก สร้างตามตำรับวิชาของท่าน ด้วยไม้ไผ่ ที่หลวงปู่ชัยจิ้มศพ ตรวจผู้เป็นโรคหา ที่กองสุม อยู่ที่สุสานวัดสะเกต คราวเกิดโรคระบาด ระกาหาใหญ่ ถ้าพบผู้ยังพอช่วยชีวิต ก็นำมารักษาให้ฟื้นจากตาย หายจากโรคหาได้หลายราย เป็นที่เลื่องลือกันว่า ไม้ชี้เป็นไม้ชี้ตาย เมื่อโรคระบาดหายไป ท่านได้นำไม้ไผ่นั้นมาตัดเป็นท่อนตามข้อปล้อง ลงจานอักขระเลขยันต์ บรรจุผงพุทธคุณ ปิดหัวปิดท้ายด้วยกระดาษสา ลงยันถักเชือก ลงรักปิดทอง ปลุกเสก เป็นของขลังชั้นดี พรีเมียม อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์เปี่ยมล้น ด้านมหาอำนาจ เด็ดขาดด้านปกครอง นามหนึ่ง เรียกตะกรุดไม้ครู อีกนามได้สมญานิ้วเพชรพระอิศวร ที่มีผู้รู้แสวงหากัน จากอดีตจนถึงปัจจุบัน แต่น้อยคนนักที่จะได้สมปรารถนา อย่างเสียคำรณไสยนิถี ที่หามากว่า สามสิบ ปี เพิ่งได้ตะกรุดดอกนี้ ที่งามสมบูรณ์ ดูง่าย ปลื้มใจสุดๆ